สวัสดีค่ะ แอดมินแก้วแห่งไทยเดท VIP มาแล้วค่ะ เจอกันบ่ายๆวันจันทร์นะคะทุกคนโหวันนี้เงียบเหงามากเลยนะคะ <laughs> ไม่มีใครมารับฝรั่งเลยเหรอวันนี้ ก็เลยมาคุยกันหน้าเฟซสักหน่อยนะคะแอดมินแก้วมา <laughs> แอดมินแก้วอยู่ตรงนี้มาแล้วนะคะแอดมินเป้ แชร์ไปที่กลุ่มของเรานะคะ สาวๆของเราเกือบ 30,000 แล้วนะในกลุ่มเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ติดตามหน้าเพจนะคะ กลุ่มของแอดมินแก้วมีอะไรดีในนั้นนะคะ ก็คือมีฝรั่งไงคะนะ มีฝรั่งให้เลือกโหงานดีทั้งนั้นเลยนะคะ VIP สมัครรับแชทฝรั่งทันทีนะคะ งานดีของเราที่ลงในเฟซหรือว่า ในไลน์แอดมินแก้วส่วนตัวก็ตามนะคะ เรามีเสิร์ฟให้ตลอดนะคะนะไม่ขาดแคลนแน่นอนนะคะ มาค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะคุณยุพินสวัสดีค่ะนะคะ น้องปอสวัสดีค่ะ ภาพชัดเสียงชัดนะจ๊ะน้องเป้เพราะว่าวันนี้แอดไม่ได้ใส่ไมค์ <laughs> นะอาจจะมืดนิดนึง <laughs> มืดไหม นะมาคุยกันค่ะนะคะ ใครว่างๆนะคะ มาคุยกันวันนี้นะคะแอดมาแบบเร็วๆอีกแล้วนะคะ <laughs> ก็ต้องไปรับลูกที่โรงเรียนนะคะ วันนี้มาใน เรื่องวิธีบริหารเสน่ห์นะของสาวๆสายฝอต้องรู้นะคะนะเราต้องรู้จักบริหารเสน่ห์วิธีสร้างเสน่ห์นะเพราะว่าหลายคนสมัครเข้ามาแล้วหรือว่าหาแฟนฝรั่งเองก็ตามรู้สึกเงียบเหงาอะรู้สึกไม่ฮอตไม่ปังใช่ไหมคะเราก็มาดูซิว่าเรามีเสน่ห์ดึงดูดฝรั่งเพียงพอหรือยังนะคะหรือว่าถ้าจะสร้างเสน่ห์ให้มันมากขึ้นเนี่ยทำยังไงนะคะนะ ขอดูคอมเมนต์นิดนึงอ่ะขึ้นนะคะนะสวัสดีทุกคนนะคะนะมาฟังนะมาบริหารเสน่ห์มาสร้างเสน่ห์กันนะคะ ถ้าใครยังไม่มีหรือว่าถ้าใครมีแล้วก็ มาบริหารให้มันมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ นะอ่ะ คือข้อแรกที่มันสำคัญเลยนะคะนะที่ผู้หญิงมีเสน่ห์นะไม่ว่าจะ สายฝอนะหรือว่าผู้ชายทุกคนเนี่ยแอดว่า มีเสน่ห์ไว้แหละดีนะ <laughs> นะข้อที่หนึ่งที่สำคัญมากเลยนะ friendly นะคะเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่ายนะคะ นะขี้เล่นอ่ะ ข้อเดียวนี้รวดเลยนะคะเพราะมันยังมีอีกหลายข้อนะ คือถ้าเป็นตัวแอดเองนะคะอะเติมให้ตัวเองนะคะเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองนี่แน่นะคะคือต้อง friendly นะคะนะ friendly เนี่ยในความหมายของแอดเนี่ยคือ เป็นเพื่อนนะเป็นคนที่ เข้าถึงง่ายนะคะนะ friendly อ่ะนะ คือเวลาเราคุยกับฝรั่งเนี่ยนะอย่าไปเครียดอย่าไปคิดเยอะนะอย่าคิดว่าฉันมาหาแฟนแล้วมันเกร็งนะ คิดว่ามาหาเพื่อนค่ะนะคิดว่าคุยกับเพื่อนนะทำตัว friendly อะค่ะ คือเพิ่งรู้จักกันก็ ตีสนิทพูดว่าตีสนิทมันเหมือนแนวแง่ลบยังไงก็ไม่รู้เนาะแต่แบบนะ friendly ไว้ก่อนนะทำตัวเหมือนแบบฉันรู้จักเขามานานแล้วแบบสนิทนะตีสนิทนะทำสนิทสนมอะfriendly นะคะเนี่ยมันคือเสน่ห์อย่างหนึ่งนะไม่ใช่ว่า เคร่งเครียดเกินไปนะคะอุ้ยฉันชอบเขามากฉันอยากได้เขาเป็นแฟน ลืมความ friendly ไปเลยนะคะนะเป็นมิตรภาพนะมาให้มิตรภาพที่ดีต่อกันนะคะจำเป็นมากนะคะก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะคะนะ friendly นะคะอย่างตัวแอดมินแก้วเองนี่คือ friendly มากนะคะจะคุยกับใครเนี่ยฝรั่งที่แอดสแกนเนี่ยแอดตีเนียนแอด friendly กับทุกคนนะคะนะ ให้คำจำกัดความของตัวเองเนี่ย friendly แล้วก็ขี้เล่นเป็นกันเองจริงๆนะคะคือเข้าถึงง่ายจีบติดทุกคนนะคะไม่งั้นไม่สามารถ เช็คสแกนฝรั่งมาเสิร์ฟทุกคนได้นะคะนะถ้าเราไม่ทำตัว friendly นะคะนะทำตัวเหมือนแอดมินแก้วเนี่ยค่ะนะเพิ่งรู้จักกันก็เหมือนรู้จักสนิทเขามาเป็นชาติแล้วนะคะนะคุยได้ทุกเรื่องนะคะนะ อ่ะค่ะคุณจำปีสวัสดีค่ะนะคะ ก็อันไหนในใครเข้ามาแล้วนะคะนะฝากแชร์ด้วยนะคะคลิปนี้สำคัญมากกับสาวๆสายฝอนะคะผู้หญิงทุกคนนะต้องสร้างเสน่ห์นะคะแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะนะเชื่อว่าสาวๆทุกคนหน้าเฟซตัวเองเนี่ยก็ต้องมีเพื่อนที่เดินสายฝออยากหาแฟนฝรั่งนะจะได้มาฟังคลิปฟรีของแอดมินแก้วตรงนี้นะคะนะ ถ้าใครแชร์ เพราะว่าตอนนี้แอดก็จะมาเลือกนะตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะคะถ้าใครแชร์คลิปของแอดเนี่ยแอดจะเลือกสุ่ม แล้วก็ ให้ contact ฝรั่งงานดี ในกลุ่มของเรา รับไปเลยค่ะ2คนฟรีๆนะคะ มาร่วมเล่นเกมกันนะคะแชร์ไปที่หน้า Facebook นะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็น VIP นะแต่ VIP ก็แชร์ได้นะคะนะ ให้เพื่อนๆได้มา อยู่ในกลุ่มก๊วนสายฝอของเรานะคะมารับฟังข้อมูลดีๆมาเติมพลังบวกนะคะมารับเทคนิคดีๆจากแอดมินแก้วฟรีได้ตรงนี้นะคะนะถ้าใครแชร์นะคะเริ่มจากคลิป ไลฟ์สดคลิปนี้เลยนะคะถ้าใครแชร์แล้ว เดี๋ยวแอดจะสุ่มเลือก ให้รับช่องทางติดต่อฝรั่งของเราฟรี2ช่องทาง2 contact ไปเลยนะคะเลือกได้เลยเข้าไปในกลุ่มแล้วเลือกมาเดี๋ยวแอดส่งให้นะคะนะก็ แชร์ได้เลยนะคะ <laughs> นะทำตามกติกานะคะนะถ้าใครสนใจอยากลองคุยนะคะอดเลยคุณโอ๊ คืออดแล้วก็แชร์ได้นะ <laughs> รับเพิ่มก็ได้นะใครมีแฟนแล้วก็ <laughs> นะหาเพื่อนคุยเพิ่มไงนะอ่ะข้อที่2นะคะหลังจาก friendly แล้วเป็นไงคะ คือเราก็ ต้องรู้จักที่จะแบบว่าอ้อนนะคะสบตานะคะนะคำว่า รู้จักสบตามองตามองหน้าแล้วก็อ้อนแบบเนียนๆนะคะข้อที่2ก็จะยาวหน่อย <laughs> นะคือทุกอย่าง มันลิงก์ไปด้วยกันนะคะนะคะว่า มองตาจ้องตาเนี่ยเอาแอดหนูแชทพิมพ์แล้วเขาอยู่ตั้งอังกฤษแล้วหนูจะอ้อนยังไงหนูจะสบตายังไงคุณค่ะรู้จักไหมคะคำว่า FaceTime รู้จักไหมคะวิดีโอคอลนะคะมันไม่ใช่ว่าชีวิตนี้มันนั่งส่งแต่ตัวหนังสือไปอย่างเดียวนะเราต้องมีมุมของการเปิดกล้องนะคะนะต้องมั่นๆนะคะนะจะได้มีโอกาสสบตาจ้องตาอ้อนๆนะคะนะหน้าตาแบบแบ๊วๆนะสายตาวิ้งวิ้งใส่เขาได้นะคะนะขอถึงเวลาแล้วมันก็ขอเวลาเปิดกล้องเปิดวิดีโอคอลหรือนะ ถ่ายวิดีโอสั้นๆนะคะคุณขาอย่าส่งไปแต่ตัวหนังสือนะส่งมั่งวิดีโอสั้นเนี่ยคลิปสั้นเนี่ยนะคะคลิปน่ารักน่ารักนุ้งนิ้งนุ้งนิ้งนึกออกไหม พูดอะไรสั้นๆเรียกชื่อเขา นะ วิงวิงส่งสายตาทางวิดีโอนะคะวิดีโอคอล face to face เห็นหน้าสบตาใช่ไหมคะหรือว่าจะแบบเริ่มโดยการส่งเป็นวิดีโอนะคะมันก็ ส่งสายตานะผ่านวิดีโอคลิปสั้นๆเนี่ย ฮัลโหลจอนอะไรอย่างนี้นะคะฉันกินข้าวอยู่กับเพื่อน enjoy กับเพื่อนหรืออุ้ยฉันออกกำลังกายฮัลโหลจอนอะไรคือเรียกชื่อเขาด้วยนะคะแล้วก็แบบส่งสายตานะคะยั่วยวนนิดนึงมันก็ต้องมีบ้างผู้หญิงนะคะนะเป็นการบริหารเสน่ห์เป็นการสร้างเสน่ห์ผู้ชายหลงแน่นอนเชื่อแอดนะคะนะจริงๆอ่ะ ต่อไปนะคะนะ เราต้องสวยดูดีในแบบของเรานะคะอันนี้ก็เป็นเสน่ห์นะบางคนบอกไม่มั่นใจเลยแอดหนูไม่สวยอย่าค่ะอย่าพูดว่าไม่สวยมีใครมาว่าเธอไม่สวยหรือยังนอกจากตัวเธอเองเนี่ยนะตื่นเช้ามาดูกระจกเลยค่ะฉันสวยคนอะไรเกิดมาไม่เคยพบเคยเจออะไรสวยขนาดนั้นมันต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองนะฉันก็สวยในโลกของฉันนี่แหละนะคะ อ่ะเริ่มเลยนะคะนะคือต้องสวยสวย strong ด้วยนะคำว่า strong ในที่นี้เนี่ยค่ะมันก็สื่อไปถึงแบบ ผู้หญิงที่มีอะไรทำอ่ะออกกำลังกายเนี่ยนะ สวยด้วย strong ด้วยทั้งหน้าที่การงานนะคะเนาะ มีงานที่ดีทำเนี่ยคำว่า strong เนี่ยทั้งแบบเป็นคนรักการออกกำลังกายคือมันทำให้เป็นผู้หญิง strong จริงนะถ้าเราออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีเป้าหมายมันจะฮึดสู้เวลาแบบอย่างแอดเนี่ย ไปเข้ายิมใช่ไหมก็จะมียก weight อะไรพวกเนี้ยคือมันหนักนะมันเหนื่อยนะแต่แบบมันสู้อ่ะมันต้องแบบมันต้องฮึดสักฮึดน่ะเข้าใจไหมคือในชีวิตประจำวันของเราก็เหมือนกันนะคะจะทำอะไรเนี่ยมันต้องฮึดในชีวิตน่ะในเส้นทางสายฝอเนี่ยหาแฟนฝรั่งก็ต้องอึบนะเข้าใจไหมคือถ้าเราได้ออกกำลังกายเนี่ยมันก็เหมือนการใช้ชีวิตนะมันต้องฮึบมันต้อง สักตั้งหนึ่งอ่ะเข้าใจไหมคะนะดังนั้น การที่จะมีเสน่ห์เนี่ยก็ต้องเป็นคนสวยในแบบของเราแล้วก็เป็นสาว strong นะเพราะว่าต่อไปเส้นทางสายฝอเนี่ยถ้าคุณได้แฟนฝรั่งแล้วเนี่ยมันต้องเจออะไรอีกเยอะค่ะคุณต้อง strong อีกเยอะดังนั้นต้องเริ่มฝึกความ strong ในตัวคุณนะคะแอนแนะนำการไปออกกำลังกายเลยค่ะมันเป็นการ ฝึกความ strong ให้กับชีวิตคุณจะไม่ย่อท้อกับอะไรง่ายๆนะ คนที่มาหาแฟนฝรั่งแล้วท้อแท้ห่อเหี่ยว จริงๆกลับไปดูได้เลยเขาไม่ออกกำลังกายนะหรือว่าแบบชีวิตนี้เคยประสบความสำเร็จอะไรมาหรือเปล่า นะจริงๆคือการหาแฟนฝรั่งเนี่ยเป็นการฝึก พัฒนาตัวเองหลายๆด้านเลยจริงๆนะคะทุกคนนะ
On va faire, on va attendre
พี่จู ลี่นะคะคุณแก้วคนนี้ชอบมากนะที่พี่แต่งตัวชมทุกวันนะพี่จูลี่
les Vous avez
ใช่ไหมพี่จูลี่คือเราต้องสวยอ่ะเราต้องสวยดูดีอ่ะเห็นไหมแฟนชมทุกวันอันนี้เป็นตัวอย่างของคู่ที่ประสบความสำเร็จนะคะกำลัง happy มากเลยนะพี่จูลี่เนาะผู้บ่าวมาหาแล้วนะคะอันนี้ก็ติดตามหน้าเฟซอยู่นะ <laughs> ชื่นชมยินดีด้วยตลอดนะ ทุกคนเนี่ยมาแชร์กันนะคะว่าบริหารเสน่ห์ใช่ไหม
Qu'est-ce que tu fous là?
เป็นคน friendly เนาะ ขี้เล่นเป็นกันเองเข้าถึงง่ายใช่ไหมคะ
Tu regardes pas comme ça.
แล้วก็สวยดูดีในแบบของเรานะคะ strong ด้วยนะคะแล้วก็
Non, parce que j'ai l'impression que si on a.
รู้จักที่จะอ้อนรู้จักที่จะ สบสายตานะคะนะก็โดยการเปิดกล้องนี่แหละส่งวิดีโอไปให้นี่แหละนะคะนะค่อยๆเป็น step ไปนะคะนะสุดท้ายเนี่ย ยังไม่สุดท้ายนะต้องเป็นคนยิ้มเก่งยิ้มเก่งด้วยนะคะนะเห็นไหมมาดูแอดเนี่ยมาดูวิดีโอของแอดเนี่ยแอดยิ้มยิ้มไปพูดไปหัวเราะไปอีนี่บ้าหรือเปล่าบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะแต่คุณถามใจตัวเองคุณมาอยู่ตรงนี้มาดูอีฉันนี่เพราะฉันยิ้มใช่ไหม ถ้าแอดมินแก้มาอย่างเงี้ย ค่ะ ก็ มีเสน่ห์นะคะก็ต้องเป็นคน friendly ค่ะ งี้เหรอใช่ไหมเห็นไหมกับนะคะทุกคนนะอะไรอย่างนี้นะมันก็คือต้องเป็นคนยิ้มเก่งสดใสนะอยู่ด้วยแล้วมันจะสดชื่นนะมันมีความสุขอะค่ะนะและแอดคะแล้วหนูจะยิ้มยังไงหนูพิมพ์อยู่หลังแชทเนี่ยเขาจะเห็นหนูเหรอเอาก็สติกเกอร์ยิ้มก็ได้คือมันสื่อ คือแม้ว่าเราจะคุยผู้ชายออนไลน์นะคะ เราสามารถส่งภาพส่งสติกเกอร์ได้นะคะแล้วก็ไปถึงขั้นเปิดกล้องส่งวิดีโออย่างที่แอดบอกนะคะนะต้องเป็นคนยิ้มเก่งนะคะยิ้มไปเลยสวยๆใสๆนะคะนะเป็นคนยิ้มง่ายเป็นคนร่าเริงนะคะมันคือเสน่ห์นะเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันคือเสน่ห์เลยทุกคนอาจจะลืมนะ อาจจะแบบชีวิตฉันก็รันทดขนาดนี้เนาะน้ำมันก็แพงหมูก็แพงอะไรก็ขึ้นนะตกงานไอ้จะมาให้
Il y a quand même des chercheurs
ฉันยิ้มหาผู้ชายเหรอฉันเครียดสิฉันก็ต้องรีบหาผัวฉันเครียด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 ฉันแชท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 อยากได้อยากได้อยากได้อันนั้นน่ะผู้ชายจะหนีหายหมดนะคะนะยังไงเราก็ต้องคงความมีเสน่ห์นะคะทุกอย่างที่พูดมาเนี่ยยิ้มเก่งนะคะสดใสร่าเริงนะ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งข้อสุดท้ายนะข้อสุดท้ายนี่คืออันนี้สำคัญนะเป็นตัวของตัวเองนะจะ ไม่ต้องเป๊ะเวอร์เป็นตัวของเรานี่แหละนะใครจะรักก็รักที่ตัวเราแต่ไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ยอมพัฒนาอะไรเลยฉันเป็นตัวของตัวเองภาษาฉันก็ไม่ได้ฉันก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะนะอย่าลืมคุณครูต้นสอนภาษานะคะมีคอร์สออนไลน์แนะนำนะคะคุณครูต้นทีมเดียวกันกับแอดมินแก้วเดี๋ยวแอดมินแก้วจะไปภูเก็ตเดี๋ยวไปเจอครูต้นคุณครูต้นก็กลับมาเมืองไทยนะคะตอนนี้ทีมเราอยู่เมืองไทยกันทุกคนนะคะคุณครูต้นอยู่เมืองไทยแล้วนะคะนะพูดเรื่องความเป็นตัวของตัวเองก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะไม่จำเป็นต้องเหมือนใครไม่ต้อง อยากเซ็กซี่อยากสวยเหมือนแอดมินแก้วอย่างนี้หรอเราก็สวยในแบบของเราคือเป็นตัวของเราอ่ะไม่ต้องพยายามนะแล้วก็ไม่ต้องให้มันเป๊ะ ไม่ต้องให้มันเป๊ะ เวอร์นึกออกไหมจะโก๊ะจะโก๊ะจะเบอะบะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นตัวของเรานะเขาก็จะชอบในตัวของเราแต่ไม่ได้หมายความว่าไม่พัฒนาตัวเองไม่แต่งหน้าก็หนูแต่งหน้าไม่เป็นหนูไม่แต่งหน้าหนูไม่ชอบแต่งตัวแต่หนูอยากได้ผัวหล่ออ่ะหนูอยากได้ผัวรวยอ่ะเข้าใจไหมมันก็ต้องพัฒนาทั้งเรื่องภาษานะคะนะอ่ะพี่จุลีใช่จากคุณแก้ว ขอบคุณมากๆนะคะคุณแก้วนะคะที่ส่งคนที่ใช่มาให้ นะเข้ากันได้ดีมากไม่เคยทะเลาะกันเลยอุ้ยตายแล้ว ตั้งแต่อยู่ด้วยกันนะคู่นี้เขาแบบว่า เขาเป็นคู่แท้แหละแอดดูแล้วนะคะนะน่ารักเนาะมาอยู่นานเหมือนกันนะพี่จะเดือนหนึ่งแล้วใช่ไหมผู้บ่าวนะหนุ่มฝรั่งเศสนะคะกับพี่จูลี่นะรุ่นนี้เขาก็รุ่นใหญ่เนาะเนี่ยใครบอกว่าอายุ เนี่ย40 50 อัพเนี่ยหาแฟนไม่ได้มาดูคู่นี้เลยค่ะน่ารักกันหนุ่งกันหนิงนะคะนะยินดีด้วยยินดีด้วยมากๆเลยดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ให้ ทั้งคู่มาเจอกันนะคะขอให้รักกันนานๆนะอ่ะอย่าลืมนะฟังเพลินนะแชร์ด้วยนะคะคนละ1แชร์ถ้าคนที่ไม่ได้เป็น VIP แชร์เดี๋ยวแอดจะไปเลือกสุ่ม ให้ช่องทางติดต่อฝรั่งฟรี2 contact เลย ไปเลือกมาเลยในกลุ่มอาหารแฟนต่างชาติ by แอดมินแก้วเนี่ยนะคะ เลือกมาเลยจะเอาหล่อแค่ไหนเลือกมาเดี๋ยวแอดแนะนำให้ทักให้ทักไปคุยเลย นะก็ไม่สมัครก็ได้นะมารอแบบรอดูไลฟ์สดแอดแล้วก็มากดแชร์ไลฟ์สด ได้ เผลอๆแบบว่าอาจจะแบบได้แฟนฟรีไม่ต้องสมัครเนี่ยแค่มานั่งแชร์ไลฟ์สดแอดแก้วนะคะนะเป็นกติกาใหม่ของเรานะคะนะ
Regarde là. Des attaques.
ก็ แชร์ไปให้เพื่อนๆนะจะได้มาอยู่กลุ่มกวนสายฝอนะมารับฟังเทคนิคดีๆมารับพลังบวกแน่นอนแอดมาตรงนี้คือ ไม่มีคำว่าโศกเศร้าเสียใจนะแล้วทุกคนจะกลับไปด้วยความแบบเต็มเปี่ยมด้วยพลังฮึดสู้นะวันนี้ฉัน VIP
On est tous
เอยอะไร อย่างเงี้ยนะฉันจะรีบมา
la page Life and
CF ฝรั่งขอฝรั่งแอดมินเพิ่มเลยวันนี้นะคะนะ
Bah ça, il faudrait faire toutes les versions en Tunisie.
เริ่มใช้เสน่ห์ที่ แอดมาให้
C'est une
เทคนิคการสร้างเสน่ห์การบริหารเสน่ห์เนี่ยเอาไปใช้มันง่ายมากเลยใช่ไหมคะแค่5ข้อง่ายๆเลยนะคะอย่าลืมสุดท้ายก็คือความเป็นตัวของตัวเองนะคะนะจะโก๊ะจะเบอะบะแค่ไหนมันก็เป็นชั้นนะมีเรื่องเล่านะคะมีอีกคู่นึงนะที่กำลังเจอกันอยู่ตอนนี้กำลังบินไปภูเก็ตได้2คืนแล้วแหละนะ รู้ไหมแอดเป็นที่ปรึกษาแบบขนาดส่งผู้ชายแล้วผู้ชายมาแล้วแอด ปรึกษาทุกเรื่องจริงๆนะคะน้องโทรมาถามว่าแอดคะจะบินไปภูเก็ตเมื่อวานเนาะจะบินไปภูเก็ตหนูต้องเผื่อเวลากี่ชั่วโมงค่ะแอดที่สนามบินเนี่ยคือเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ถามแอดได้หมดนะคะนะก็ถ้าสนามบินในประเทศเนี่ยก็เผื่อเวลา1ชั่วโมงก็ทันนะคะไปถึงสนามบินสมมติว่าบิน10โมงเนี่ยก็ไป9โมงนะคะนะ อันนี้อยากจะให้เห็นว่านอกจากหาคู่ให้แล้วหาผู้ชายให้แล้วปรึกษาระหว่างตลอดการคุยนะแล้วก็เทคนิคการจีบผู้ชายต่างๆจนมาเจอกันแล้วจนไปออกเดทแล้วอย่างคู่นี้เขาก็ตื่นเต้นมากเลยนะแบบเฮ้ยจะทำยังไงดีแบบเจอกันครั้งแรกแล้วทำตัวยังไงนะสุดท้ายก็คือเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละหนูนะแล้วผู้ชายคนนี้แอดก็ รู้จัก พอสมควรนะคะ ก็คือเขาเป็นคนง่ายๆไม่ต้องกังวลเลยนะคะง่ายๆเนี่ยแล้วเจอกันเนี่ย ก็เราก็ เป็นเหมือนเรานี่แหละเราเหมือนเจอเพื่อนใหม่นะคะอันนี้คือเทคนิคนี้ใช้ได้ตลอดชีพเลยนะ <laughs> เทคนิคแบบ friendly เจอเพื่อนใหม่อย่าไปคาดหวังมากสุดท้ายเป็นไงคะตอนนี้เจอกันมาได้ 3-4 วันแล้วโอ้โห happy มากเข้ากันได้ดีมากนะคะนะอันนี้เป็นตัวอย่างคู่ที่เขาแบบ สมหวังขอเรียกว่าสมหวังเลยน่าจะโอเคแหละนะคะเดี๋ยวจะตามไปสัมภาษณ์เขาที่ภูเก็ตอีกประมาณ2วันเนี่ยแอดตามไปนะคะนะพอดีจะไปเที่ยวภูเก็ตพอดีไง พอดีมีเคสที่ เขามาเที่ยวได้มาเจอกันแล้ว happy เดี๋ยวไปเจอสักหน่อยนะคะเห็นไหมโหอันนี้คือค่าบริการเท่าไหร่คะหลักพันต้นๆคุณขาตามไปดูแลด้วยถ้าแบบว่าแอดอยู่ใกล้ถ้าแบบมาเที่ยวหัวหินหรืออยู่กรุงเทพถ้าคู่ไหนแอดเจอได้แอดก็ไปเจอนะคะไปแบบไป observe ให้ไปเชียร์ไปแบบอะไรเงี้ยไปชงผู้ชายต่อถึงที่นะ <laughs> นะคือไป coaching นั่นแหละไปแนะนำมีอะไรคือตลอดเส้นทางสายฝอไม่ว่าจะเริ่มหัดคุยเริ่มหัดแชทเริ่มหาผู้ชายหรือว่า ช่วงออกเดทนะมันมีอะไรหลายอย่างที่มันต้องการคำแนะนำนะคะซึ่งแอดอยู่เคียงข้างเสมอนะคะถ้าใครสนใจหาคู่หาแฟนต่างชาติออนไลน์ยินดีให้เราดูแลได้นะคะ ก็ค่าบริการแค่หลักพันต้นๆเองนะมีผ่อนจ่ายอีกช่วงโควิดนะคะนะช่วงนี้ถ้าใครสนใจนะคะพี่จูลี่นะคะพี่ก็จะไปวันที่17นี้เหมือนกันทันไหมพี่จูลี่โอ้อยากเจอคู่พี่จูลี่มากเลยนะคะจะได้ถ่ายภาพคู่แล้วก็ ไปคุยกับหนุ่มให้นะคะให้มาสู่ขอเลยอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> ไปคุยเรื่องสินสอดให้เลยดีไหมนะคะคุณยุพินนะคะแชร์กลุ่มแชร์เพื่อนแล้วค่ะแอดมินแก้วอุ้ยแต่แล้วคุณยุพินนะรับหนุ่มเลยไหมนะคะเดี๋ยวแอดทักไปนะคะ <laughs> สนใจมากค่ะแอด คุณอรุณรัตน์นะคะยินดีดูแลนะคะนะทักมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะมีไลน์ตรงแคปชั่นเนี่ยคือมีไลน์ออฟฟิศไลน์แอดมินแก้วแอดมินเป้ถามได้หมดนะคะส่งรายละเอียดให้แบบเอาให้เข้าใจเอาให้เคลียร์เอาให้เน้นๆเลยว่าเอ๊ะสมัครมาแล้วฉันได้อะไรมั่งซึ่งโห
Ah, Florent, là.
คือรายการเป็นหางว่าวอ่ะคือดูแลทุกอย่างโค้ชทุกอย่างช่วยตอบช่วยแปลนะส่งฝรั่งให้ไม่จำกัดนะคะที่ปรึกษา จีบฝรั่งจนนัดเจอฝรั่งหรือขอวีซ่าสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะ เจอกันสงกรานต์นะคะคุณโอ๊คู่นี้ก็จะมาสงกรานต์โอ้ฮอตปังมากเลยนะตั้งแต่เนี่ยมกราเนาะมกราก็มั่นไปหนึ่ง คู่แต่งไปหนึ่งคู่ใช่ไหม
C'est bien, là, ça fait du poids.
กุมภาเนี่ยคู่นี้ที่มาถึงภูเก็ตนะคะลงรีวิวไปวันก่อนนะแต่ขอปิดหน้าไปก่อนให้เขาได้แบบว่าทำความรู้จักกันนิดนึงนะคะ เนาะให้ confirm ก่อนว่าโอเคเขาสองคนนี้แหละนะคะ เนาะก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะนี่ก็เป็น3คู่แหละ3คู่นี่คือนับคู่ที่แบบได้แต่งได้มั่นได้เจอกันแล้ว happy อุ้ย4ดิคู่พี่จูลี่อีกใช่ไหม4คู่ภายใน2เดือนแล้วยังไม่นับคู่ที่แบบกำลังจีบกันกำลังแบบ happy ทางออนไลน์อีกนะ อันนั้นยังไม่ได้นับนะคะทุกคนคิดดูนะ การที่คนเราจะเจอเนื้อคู่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะก็ต้องใช้เวลานะคะแอดก็ยินดีดูแลตาม step นะคะคุณสุภาพรแชร์แล้วค่ะได้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้แอดมานั่งดูนะคะว่า ใครจะเป็นผู้โชคดี <laughs> นะเดี๋ยวแอดทักไปนะคะว่าแชร์แล้วตามขั้นตอนแต่แอดก็ไม่สามารถให้ทุกคนได้นะคะแต่ก็วนเวียนไป คลิปนี้อาจจะเป็นคุณยุพินหรือคุณสุภาพรได้ช่องทางติดต่อฝรั่งไป2คนใช่ไหมก็ถ้าคนไหนที่พลาดยังไม่ได้ฉันแชร์แต่ว่ารอคลิปหน้าแชร์คลิปหน้าเดี๋ยวก็จะวนไปนะคะนะพยายามแจกจ่ายทุกคนอันนี้คือ ร่วมเรียนสนุกแล้วก็อยากจะให้เพื่อนๆหน้า Facebook ของแต่ละคนสายฝอเนี่ยได้รู้จักกันนะคะจะได้มา มาดูเทคนิคดีๆรับพลังบวกจากแอดมินแก้วฟรีได้นะคะนะก็แค่ช่วยแชร์ก็เท่ากับ ช่วยเพื่อนสายฝอด้วยกันแล้วนะคะนะยิ่งให้ ยิ่งได้นะคะนะทุกคนนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะแอดไปแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวไปรับเพื่อนอะพี่เฟิร์นเพิ่งมานะคะพี่เฟิร์นเป็นไงบ้างเนี่ยรับฝรั่งกับแอดมินเป้บ้างไหมนะมารับบ่อยๆนะคะนะ VIP รุ่นใหญ่ของเรานะคะสวัสดีค่ะดูครั้งแรกเลยค่ะแอดมินน่ารักอุ้ยขอบคุณค่ะคุณพนิสลานะคะอุ้ยชื่อเพราะมากเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะถ้ามาไม่ทันนะดูย้อนหลังได้นะคะนะวันนี้เรื่องการบริหารเสน่ห์การสร้างเสน่ห์นะคะนะเอาไปใช้กับเส้นทางสายฝอ ให้แบบฮอตปังฮอตปังกันทุกคนเลยนะคะนะหรือว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะคะในที่ทำงาน ใน เพื่อนฝูงอะไรเงี้ยนะคะมีเสน่ห์อยู่แล้วก็ให้มันมีเสน่ห์ยิ่งยิ่งขึ้นไปฮอตปังฮอตปังนะคะทุกคนนะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะคุณอรุณรัตน์อยากเป็นผู้โชคดีค่ะแอด อ่ะเดี๋ยวแอดเลือกใจเย็นๆจะได้ทุกคนนะแอดว่านะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเป็นคลิปแรกที่ให้แชร์แล้วจะ แจก contact ฝรั่งงานดีของเรานะคะ <laughs> นะก็เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Parce que ça, t'arrives à le poster.